ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ แปด อันดับพระปิดตายอดนิยมของพระเกจิอาจารย์ที่มีราคาเช่าหาค่อนข้างสูงและถูกกล่าวถึงมากที่สุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีพระเครื่องประเภทหนึ่งซึ่งมีพุทธศิลปะเป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากพระเครื่องประเภทอื่นๆจนกลายเป็นความโดดเด่นและได้รับความนิยมอย่างสูงยิ่งในหมู่พุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะวงการพระเครื่องซึ่งรู้จักกันในนามพระปิดตา ลักษณะเด่นของพระปิดตานั้นนับเป็นพระเครื่องที่แสดงถึงปริศนาธรรมแห่งงานพุทธศิลปะอย่างโดดเด่น ยากจะหาพระเครื่องประเภทใดเทียบเทียมได้ การปิดทวารหรือทางเข้าออกแห่งอาสวะกิเลสทั้งหลายซึ่งเราเชื่อกันว่าร่างกายของมนุษย์มีทวารหมายถึงประตูแห่งการเข้าออกเก้าทาง พระปิดตาหรือพระคัมปติเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมหวงแหนและใฝ่หามาบูชากันมาก โดยเชื่อว่าพระปิดตามีพุทธคุณครบถ้วนทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยและพุทธคุณทางด้านเมตตาค้าขายโชคลาภ และนี่ก็คือแปดอันดับพระปิดตายอดนิยม ของพระเกจิอาจารย์ที่มีราคาเช่าหาค่อนข้างสูงและถูกกล่าวถึงมากที่สุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในชุดที่สิบ อันดับที่แปด พระปิดตาพังพระกาฬรุ่นแรกองค์พ่อจตุคามรามเทพ พระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พระปิดตาพังพระกาฬปีสามสองรุ่นแรกหนึ่งในพระสายจตุคามรามเทพยุคแรกๆพระปิดตาพังพระกาฬนั้นมีความเชื่อว่าเป็นภาคอวตารของพระเทวราชโพธิสัตว์จตุคามรามเทพอีกภาคหนึ่งจากข้อมูลที่ระบุกันแพร่หลายชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าเกิดขึ้นในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ช่วงการก่อตั้งศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีการประทับเข้าทรงองค์พ่อจตุคามรามเทพ ซึ่งร่างทรงก็คือคุณอภองสกุลอมรหรือโกพอง องค์พ่อจตุคามรามเทพได้มีบัญชาอยากให้ท่านพลตำรวจเอกสรรเพชรธรรมาธิคุณซึ่งยศในขณะนั้นสร้างพระปิดตาพังพระกาฬซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของอาณาจักรศรีพิชัยมาตั้งแต่สมัยอดีต ในขณะที่ท่านพลตำรวจเอกสรรเพชรได้มีการสอบถามถึงรูปแบบของพระปิดตาพังพระกาฬกับร่างทรง ซึ่งองค์พ่อจตุคามรามเทพในร่างทรงได้มีการกล่าวตอบมาว่าเดี๋ยวจะมีคนนำมาให้เอง หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีเรื่องแปลกประหลาดมหัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อท่านกำจรสถิรกุลอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในขณะนั้นได้เดินทางไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราช มีคนนำพระมาให้ท่านบูชาท่านก็ได้ขอเช่าบูชาไปสององค์เป็นพระต่างชนิดกันในราคาห้าร้อยบาท ตกองค์ละสองร้อยห้าสิบบาท ก่อนการเดินทางกลับกรุงเทพท่านได้แวะเยี่ยมพลตำรวจเอกสรรเพชรและได้มอบพระดังกล่าวให้ท่านพลตำรวจเอกสรรเพชรหนึ่งองค์เป็นลักษณะของพระปิดตาแบบลอยองค์ในท่านั่งขัดสมาธิเพชรยกฝ่ามือทั้งสองปิดใบหน้าสวมมงกุฎเป็นรูปดอกบัวที่กำลังจะบานสองชั้น ข้างบนสุดเป็นรูปดอกบัวตูมมีกลีบสองกลีบมียันก้นหอยตรงสะดือสวมกำไลทั้งข้อมือข้อเท้าด้านหลังเป็นรูปนักษัตรปีมะเสงเป็นลักษณะของประติมากรรมเก่าแก่ฝีมือช่างหลวงหล่อด้วยโลหะพิเศษที่เรียกกันว่าเงินยวง มีขนาดความสูงประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งหน้าตักกว้างประมาณหนึ่งนิ้วมีอายุความเก่าหลายร้อยปีเมื่อท่านพลตำรวจเอกสรรเพชรได้ต้นแบบมาดังนั้นก็ให้ช่างได้มีการดัดแปลงรูปแบบเพราะเจตนาของหลวงหลวงพ่อต้องการให้สร้างเป็นเหรียญมีขนาดเท่ากับเหรียญบาทในสมัยนั้น โดยปรับเปลี่ยนนักษัตรปีมะเสงที่อยู่ด้านหลังนำมาไว้ด้านข้างทั้งซ้ายและขวาขององค์พระ เพิ่มอักขระพระคาถานมพัทธนโมพุทธายะอุณาโลม รวมถึงตัวอักขระที่องค์พ่อจตุคามรามเทพท่านทรงกำหนดให้ ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญพระปิดตาพังพระกาฬรุ่นแรก องค์พ่อจตุคามรามเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่เจ็ด พระปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี กรุงเทพมหานครพระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพระรุ่นนี้สร้างพร้อมกับพระปิดตายันดวงเล็กพระปิดตาปลดหนี้ซึ่งปลูกเสกถึงสามไตรมาสในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นพระปิดตารุ่นยอดนิยมอันดับต้นๆของท่าน ในวงการถือว่าติดลมบนเล่นหากันเป็นวงกว้างไปถึงต่างประเทศ ซื้อง่ายขายคล่อง มีจำนวนการสร้างก็คือ หนึ่ง เนื้อผงใบลานสร้าง สามหมื่น สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ องค์ เนื้อผงเกสรสร้าง สามพันห้าสิบเก้า องค์ เนื้อผงธูปกรรมฐานสร้าง สองพันเจ็ดร้อย องค์ นอกจากประสบการณ์เล่าขานของผู้ที่นำไปบูชาคุณพิเศษทางด้านเมตตาโชคลาภ นอกจากนั้นทางแคล้วคลาดปลอดภัยก็เชื่อถือได้อย่างน่าอัศจรรย์ มีนายตำรวจทหารที่ได้รับพระราชทานพระปิดตารุ่นนี้จากสมเด็จพระราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า เมื่อเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนได้แคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกคน จนทำให้ข้าราชการเกิดความเชื่อมั่นศรัทธานิยมพระปิดตารุ่นนี้เป็นอย่างมาก ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นี้ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่หก พระปิดตาหลวงพ่อแก้วออกวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพมหานคร พระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก พระชุดวัดปราสาทบุญญาวาสแห่งสามเสนกรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหก มวลสารจะผสมผงของวัดระฆังและสมเด็จ วัดบางขุนพรหมจัดสร้างโดยพระสมุอัมพล ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดวัดปราสาทในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยเก้า มวลสารผสมผงวัดระฆังโดยท่านพยายามสอดแสวงหาผงวิเศษจากหลายๆพระอาจารย์รวมทั้งชิ้นส่วนพระเครื่องแตกหักเก่าๆทั้งพระกุและพระเกจิอาจารย์นับไม่ถ้วนโดยเฉพาะชิ้นส่วนแตกหักของสมเด็จบางขุนพรหมกลุ่มใหม่ที่ทางวัดเปิดกุเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย มีจำนวนหลายลังทีเดียวว่ากันว่า พระผงวัดปราสาทมีชิ้นส่วนแตกหักของสมเด็จบางขุนพรหมผสมอยู่มากกว่าสมเด็จบางขุนพรหมปีศูนย์เก้าเสียอีก พระเกจิที่มาร่วมพิธีที่วัดปราสาทนั้นก็มีมากถึงสองร้อยกว่ารูปจนนั่งภายในพระอุโบสถไม่หมดต้องให้นั่งข้างนอกพระอุโบสถแล้วโยงสายสิญจน์ออกมา พิธีในครั้งนั้นจัดว่าเป็นพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลที่ยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนับแต่พิธีปลุกเสกพระเครื่องฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเป็นต้นมา ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตาพิมพ์หลวงพ่อแก้วออกวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยหก นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ห้า พระปิดตากิมจ๊อหลวงพ่อท่าวัดกระบกขึ้นฝั่ง จังหวัดระยอง พระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า พระปิดตากิมจ๊อหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นฝั่งที่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า โดยอาจารย์ปฐมบาทสาครเป็นผู้แนะนำในการสร้างทั้งการตำคุกเขาผงและกดพิมพ์ พระลักษณะเป็นพระเนื้อผงผสมสีผึ้งเขียว สีดำเข้ม พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก มีทั้งแบบปิดทองคำเปลวด้านหน้าและไม่ปิดทอง พุทธคุณอานุภาพสุดยอดด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมคงกระพันแคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย มวลสารส่วนผสมก็เช่นผงวิเศษเก่าของหลวงพ่อทาบ สีผึ้งสีเขียวของหลวงพ่อทาบ ผงปัทมังผงอิติเจของอาจารย์ปฐมอาจสาคร ผงถ่านคัมภีร์ใบลานสมัย โบราณของหลวงพ่อทาบ ผงวิเศษของหลวงพ่อบุญมีวัดโพธิสัมพันธ์ศรีราชาชลบุรี ผงดินมงคลของหลวงพ่อทาบ ผงโยคีฮาเรบวัดสารนาถอำเภอแกลง โดยปลูกเสกครั้งที่หนึ่ง หลวงพ่อทาบปลูกเสกเดี่ยวให้หนึ่งพรรษาเต็ม ปลูกเสกครั้งที่สอง มีลายนามพระเกจิที่นั่งปลูกเสกณวัดกระบกขึ้นฝั่งก็คือ หลวงปู่ทิม ว่าแห่งวัดระหารไร่รับนิมนต์มาเป็นประธานในพิธี หลวงพ่อหอมวัดซากหมาก หลวงพ่อเย็นวัดบ้านแรง หลวงพ่อรัตวัดหนองกระบอก และพระเกจิอาจารย์ได้ เข้าสมาธินั่งปลุกเสกตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา สองนาฬิกาของวันใหม่ โดยเฉพาะเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ทิมรับนิมนต์มาปลุกเสกนอกวัดระหารไร่ และท่านได้นั่งปลกปลุกเสกรวดเดียวแปดชั่วโมงโดยไม่หยุดพักฉันน้ำชา เพราะปกติจะมีการลั่นฆ้องทุกสองชั่วโมง เพื่อให้พระคุณเจ้าได้ถอนสมาธิพักผ่อนอิริยาบถและฉันน้ำชาประมาณ สามสิบ นาทีนั่นเอง ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตากิมจ๊อหลวงพ่อท่าวัดกระบกขึ้นฝั่งจังหวัดระยอง ปี สองพันห้าร้อยสาม นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สี่ พระปิดตาโสฬสมหาพรหมพิมพ์หลวงพ่อแก้ว ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยอง พระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม พระปิดตารุ่นนี้เป็นหนึ่งในชุดพระปิดตาโสฬสมหาพรหมที่คุณปฐมบาทสาครเป็นผู้สร้างถวายหลวงปู่ในปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยสาม สร้างจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ มีทั้งหลังเรียบและหลังแบบ ซึ่งนับวันจะหาดูได้ยากแล้ว เนื่องจากจำนวนการสร้างที่มีน้อย และเป็นที่หวงแหนกันมากของผู้ที่มีโอกาสครอบครอง ดีทั้งผู้สร้างพิธีและมวลสาร ตลอดจนวัตถุประสงค์ในการสร้างคุณปฐมบาทสาครนั้นท่านเป็นอดีต สหกรณ์อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ได้รวบรวมผงมวลสาร โดยเฉพาะผงโสรสมหาพรหมเป็นผงของหลวงปู่ศรีทัตอาจารย์ของหลวงปู่จันทร์เขมิโยวัดศรีเทพ และผงของหลวงปู่สน อดีตเจ้าอาวาสวัดท่าดอกแก้ว ผู้สืบตำแหน่งแทนหลวงปู่ศรีทัต ผงโสรสมหาพรหมนี้หลวงปู่ศรีทัตได้ใช้เวลาในการสร้างหนึ่งปี ผงทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นำมาผสมเข้าด้วยกัน ผสมด้วยลักสมุกคลุกเคล้าจนได้ที่ แล้วนำมากดให้สำเร็จเป็นองค์พระได้พระพิมพ์ต่างๆ ดังนี้ เช่น พิมพ์ตีกลายจำนวน สามสิบสอง องค์ พิมพ์ท่ากระดานจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ พิมพ์สมเด็จจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ พิมพ์ปิดตาเสียนบายสีจำนวน ห้าสิบหก องค์ พระปิดตาบินเดี่ยว มีทั้งทาลักและไม่ทาลักแดงจำนวนอย่างละ หนึ่งร้อยแปด องค์ พระปิดตาพิมพ์แขนอ่อนจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ พระปิดตาพิมพ์แขนตรงจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ เป็นต้น ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตาโสรสมหาพรหมพิมพ์หลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันที่ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยอง ปี สองพันห้าร้อยสาม นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระอันดับที่สาม พระปิดตาหลวงพ่อปล้อง วัดหลุมดิน จังหวัดราชบุรี พระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระปิดตาหลวงพ่อปล้องวัดหลุมดิน เนื้อเมฆพัด หลวงพ่อปล้องสุรีโลหรือพระครูธรรมพินันท์แห่งวัดหลุมดิน ผู้สร้างพระปิดตาอันลือลั่น วัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงของหลวงพ่อได้แก่พระปิดตามหาอุดที่นิยมกันมากได้แก่พระปิดตามหาอุดเนื้อเมฆพัด โดยใช้แร่ธาตุหลายอย่างมาผสมกัน เช่น ทองแดง ทองเหลือง ตะกั่ว ดีบุก กำมะถัน เป็นต้น นำมาผสมหล่อละลายเป็นเนื้อเดียวกัน มีสีดำเป็นมันวาว สมัยนั้นพระมหาอุดเมฆพัดจะมีอยู่เฉพาะที่วัดหลุมดินเท่านั้น นอกจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าที่ได้รับพระมหาอุดและพระกลีบบัวจะได้รับในช่วงระหว่างการสร้างศาลาการประเรียนหลังใหญ่ในปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยผู้ชายจะได้รับพระมหาอุด และผู้หญิงจะได้รับพระกลีบบัวในระยะเวลาต่อมา ชื่อเสียงของหลวงพ่อป้องดังมาก ช่วงเกิดสงครามอินโดจีนกรณีไทยเรียกร้องแผ่นดินอินโดจีนบางส่วนคืนจากฝรั่งเศส ทหารประจำการและทหารกองหนุนทุกคนต้องออกไปรบ กรมการทหารช่างราชบุรีส่งทหารไปชายแดนเช่นเดียวกัน ก่อนออกเดินทางทหารทุกคนได้ไปขอรับพระเครื่องจากหลวงพ่อ ระยะแรกๆหลวงพ่อก็แจกพระมหาอุดเนื้อเมฆพัดจนทำไม่ทัน เพราะพระเนื้อเมฆพัดมีวิธีการทำที่ใช้เวลามาก เมื่อหล่อเสร็จเป็นองค์พระแล้วยังต้องตกแต่งให้เรียบร้อย หลวงพ่อจะจารอักขระไว้ด้วยตัวเองทุกองค์ แล้วนำเข้าพิธีพุทธาภิเษก ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อป้องวัดหลุมดิน จังหวัดราชบุรีปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่สอง พระปิดตาหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบ จังหวัดสมุทรปราการ พระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบ ตามประวัติของหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบ ท่านเป็นพระยุคเดียวกันกับหลวงปู่บัววัดรวก และหลวงปู่จีนวัดท่าราช พรรษาของท่านอ่อนกว่ากันเล็กน้อย ท่านทั้งสามธุดงค์มาด้วยกันทางเรือ โดยหลวงปู่บัวท่านเป็นพี่ชายของหลวงปู่จีน ซึ่งหลวงปู่บัวท่านขึ้นที่วัดบางหัวเสือ หลวงพ่อปานท่านก็ขึ้นที่วัดบางกระสอบ ส่วนหลวงปู่จีนท่านธุดงค์ต่อและไปขึ้นที่วัดท่าราช ถือว่าหลวงพ่อปานท่านเป็นอาจารย์ใหญ่อีกองค์หนึ่งของเมืองพระประแดง พระของท่านมีประสบการณ์โชคโชนเคียงคู่มากับพระปิดตาประดัดทองดีวัดกลาง พระปิดตาหลวงปู่บัววัดรวก พระที่ท่านสร้างมีอายุนับถึงปัจจุบันก็มากกว่าร้อยปีขึ้นไป ปัจจุบันนี้จะพบเห็นองค์ที่สวยๆและสมบูรณ์หายากมากๆ พระปิดตาหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบ สร้างเป็นเนื้อชินสังฆวานร ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบ จังหวัดสมุทรปราการปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่หนึ่ง พระปิดตาพิมพ์เขียดกรุวัดท้ายย่านจังหวัดชัยนาท พระปิดตาวัดท้ายย่านจังหวัดชัยนาทซึ่งคนรุ่นเก่ามักเรียกขานว่าพระปิดตาบ่อยั่น นับเป็นพระกรุหนึ่งเดียวในชุดเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อโลหะ ที่มีอายุการสร้างยาวนานที่สุด และด้วยพุทธคุณเป็นเลิศครบครันจึงเป็นสุดยอดแห่งการแสวงหาของบรรดานักสะสมพระกรุเก่ารวมถึงผู้ที่ชื่นชอบพระปิดตามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ด้วยความที่หาของแท้ได้ยากยิ่งนักค่านิยมจึงสูงขึ้นเรื่อยๆเท่าที่พบมีอยู่ด้วยกัน สามเนื้อก็คือเนื้อแร่พวงเนื้อสำริด และเนื้อดินผสมผงใบลานซึ่งจะพบในพิมพ์กบเป็นส่วนใหญ่ สำหรับเนื้อที่ได้รับความนิยมก็คือเนื้อแร่พวงโดยเนื้อแร่พวงนี้เป็นแร่ชนิดหนึ่งที่เกิดตามธรรมชาติเมื่อถลุงให้บริสุทธิ์แล้วจะมีความแข็งที่ผิวนอกแต่เนื้อในจะพุนไม่ยึดเกาะกันเหมือนโลหะชนิดอื่นๆดังนั้นเมื่อได้รับการกระทบหรือกระแทกแรงๆจึงมักจะชำรุดแตกหักเป็นชิ้นๆทำให้การเก็บรักษาต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก พุทธลักษณะเป็นองค์พระประทับนั่งขัดสมาธิเพชรพระหัตถ์ทั้งสองยกขึ้นปิดพระเนตร พิมพ์ที่ได้รับความนิยมมีสามพิมพ์ก็คือพิมพ์ชีโบ พิมพ์กบและพิมพ์เขียด ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระปิดตาพิมพ์เขียดกรุวัดท้ายย่านจังหวัดชัยนาทก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ ครับ และนั่นก็คือแปดอันดับพระปิดตายอดนิยมของพระเกจิอาจารย์ที่มีราคาเช่าหาค่อนข้างสูงและถูกกล่าวถึงมากที่สุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในชุดที่สิบ และพบกันใหม่ในชุดที่สิบเอ็ดอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ